คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ กู้วันติดตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาที แผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังเจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการ วิทยาลัยเพื่อชนบทมาปิ๊กมาปาท่านผู้ฟังกู้วันติดเวลาเที่ยงถึงเที่ยงเกินนะครับ ก็รายการเขา ก็โดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ท่านก็ให้ผม เอาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร หลักๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ อันนี้ก็น่าจะเกือบสามปีละนะครับ ก็ อันช่วงนี้นะฮะ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างซึ่ง เอ่อ บ่ค่อยรับสักเท่าใดนะฮะในสภาพการที่ เอ่อใช้ชีวิตกันตอนนี้นะฮะเพราะว่ามันมี เอ่อโรคระบาด นะฮะ เข้ามา หลายอย่างหลาย หลายเพลงลงไปนะฮะ ตอนนี้ก็มีทั้งโควิด สิบเก้า มี โอมิครอนอะไรอย่าง แล้วก็แถมตอนนี้มีไข้หวัดใหญ่ กำลังระบาดนะ เมื่อ บางกี่วันก่อนนี่ก็ กำลังกะกันว่าจะ การ เปิด กันแบบ จะไปไหนมาไหนอย่างก็อย่างที่ใจแบบปกติละอย่างในลักษณะนั้นแต่ว่า ตั้งท่า จะทำก็ทำมาได้ละนะครับตอนนี้เข้าใจว่ามัน มันมีไอ้โรคระบาดเข้ามา หลายอย่างซึ่งมันมีโอกาสที่จะแพร่กระจายแพร่หลายอย่างกันออกไปก็ ตอนนี้ก็ต้อง ขาดอยู่ที่บ้านดีที่สุดนะฮะ มาให้บดีแต่จำเป็นที่จะ ไปที่ มีคนหลวงคนหลายก็บริไปนะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะติดนี่ก็ มีค่อนข้างสูงนะฮะ แม้ว่าตอนนี้จะฉีดวัคซีนกันบางคนก็อาจจะฉีดครบสามเข็มละนะครับ บางคนก็อาจจะ เพิ่งจะมาฉีดอย่างในลักษณะนั้นนะ คนที่ได้ฉีดไปแล้ว สามเข็มนี่ก็คงจะ ยังแขวนน้อยนะครับเพราะหัน เพิ่นบอกว่า โอกาส ที่เวลาติดเชื้อ มาเรียบร้อยแล้วก็โอกาสตายมัน ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนที่ยังฉีดมาครบเตื้อนี่ ก็ยังมีโอกาสที่จะ เสียชีวิตได้เองในลักษณะนั้นนะครับ ตอนนี้นะอย่างที่ว่านะฮะ จะออกบ้านไปก็ใส่ หน้ากากนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นนะครับ มาให้บดีตอนนี้นะฮะมันก็จะต้องไปสร้างภูมิคุ้มกันที่ตัวเก่า เพราะว่า ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันดีนะฮะโอกาสที่ จะติดเชื้อนะฮะจะเป็น ป่วยเป็นไข้นะฮะ บ่ใช่แค่ โควิด สิบเก้าบ่ใช่แค่โอมิครอนอะไรอย่าง บ่ใช่แค่ไข้หวัดใหญ่นะฮะ ถ้าเรา รู้จักการ สร้างภูมิคุ้มกันที่ตัวเก่าเราให้มันดีนะครับ มันก็โอกาสที่จะเป็นมันก็บ่ค่อยมี ถ้าจะเป็นก็เป็นอาการมันก็บ่ค่อยรุนแรงอย่างในลักษณะนั้นนะครับ อันที่สำคัญนะครับ คือนอนให้พอนะครับ อย่างน้อยๆก็น่าจะได้ สักแปดชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับ นอนเอ่อนอนให้พอก็แล้วกัน ถ้าร่างกายเราพักผ่อนเพียงพอ มันก็จะมีภูมิคุ้มกัน ค่อนข้างสูงนะถ้านอนน้อยภูมิคุ้มกันมันก็น้อยนะครับ แล้วก็ การออกกำลังกายนะฮะ ก็ มีโอกาสก็ออกกำลังกายอย่างน้อยๆก็แกว่งแขนก็ว่า เตว นะครับ เอ่อ ก็มาถึงต้องขั้นวิ่งขั้นออกไอ้โหมอย่างนี้คือออกกำลังกายให้มันได้ตวงห้องนะครับ เอ่อ มันหมู่เส้นหมู่เอ็นหมู่อะไรอย่างต่างๆหมู่อย่างมันมันมันก็จะช่วยได้หลายเรื่องอยู่นะการออกกำลังกาย ภูมิคุ้มกันเราก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ อาหารการกินนะครับ ก็กินไอ้หมู่อาหารที่มันมีวิตามินซี วิตามินสูงๆหน่อยก็แล้วกันนะก็เป็นส้มเป็น ผลไม้เป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ กินให้นักหน่อยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอ่อฉันตึ้ง บอกตัวว่า วิตามินดีนะครับ ถ้ามีโอกาส ออกแดดห้องนะครับ มันก็จะได้วิตามินดีวิตามินดีนี่ก็จะไปช่วย ในเรื่อง ภูมิคุ้มกันของร่างกายของที่มันดีโตยนะครับ แล้วก็ จะมีอาหารหลายอย่างนะครับที่สามารถที่จะไปช่วย เยี่ยมให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นนะครับ ก็หมูเห็ดนะมีก็มีเห็ดหลายตัวนะครับ ซึ่งบางตัวก็มีคุณสมบัติเป็นสมุนไพรนะครับ จะเป็นเห็ดหลินจือเห็ดถั่งเช่า เห็ดนางฟ้านางลมเห็ดเฟืองเห็ดถั่วเน่าอย่างนี้ ก็จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นนะครับ แล้วมีหลายตัวนะซึ่งมัน มีคุณสมบัติพิเศษ เรื่องไปอยู่นะครับ ถ้าจะได้ก็ ในเรื่อง ก็ลองติดดู นะครับ ที่อยู่ใน Google ต้องที่อยู่ใน YouTube ท่องนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มือถือเอาส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นสมาร์ทโฟนอย่างละทั้งนั้นนะครับ มันก็จะมี Google อยู่มี YouTube อยู่ก็ เปิดเข้าไปพอกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ เท่าที่ผ่านมานะครับ ก็รู้สึกว่าสมุนไพรที่สำคัญที่เป็นดีจะมีติด บ้านไว้ใจเลยนะครับ เวลาเป็นเมื่อยเป็นไข้เป็น อย่างขึ้นมานะฮะก็เอามาช่วยได้ค่อนข้างดีนะฮะใน ในกรณีที่ มีโควิดระบาดในช่วงนี้นะครับ ก็มีฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรนี่เติมดีมีติดไว้เลยนะครับ เพราะว่า เท่าที่ผ่านมานะครับ ก็มี หลายชุมชนนะฮะที่ มีการระบาดของโควิดก็ใจ มีประวัติการใจ ได้ผลที่น่าพอใจอย่างในลักษณะนั้นนะครับ อย่างน้อยๆก็ เวลาเป็นไข้เป็นเมื่อยเป็น หวัดเป็นอะไรเนี่ยก็ ใจเบื้องต้นนะฮะ ก่อนที่ จะ ควบคุมมาได้ก็ โรงพยาบาลอย่างเดียวนะร่วมไปหาหมอ ก็ ก็ให้หมอจัดการกันแล้วกันนะแต่ว่าเบื้องต้นนะครับ มันช่วงที่ มันมีการระบาดนะบางทีก็เตียงโรงพยาบาลก็มีบป เตียงสนามก็มีบปอย่างนั้น ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาตัวเก่า ที่บ้านนะครับ ส่วนหนึ่งนะฮะเบื้องต้นก็จัดการตัวเก่าก่อนถ้ามันดูท่าทีมัน แบบได้เรื่องได้ราวก็ติดต่อไปเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมี บริการหลายรูปแบบนะที่ทาง รัฐบาลวิจัยไปให้โดยนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มอาสาสมัคร หลายกลุ่มนะฮะที่มาช่วยดูแลกันในเรื่องนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีกลุ่มหมู่แพทย์แผนไทยเองเนี่ยนะ ซึ่ง ก็ ถ้า เชื่อนะฮะเชื่อว่ามันจะใช้ได้นะครับก็ติดต่อไปหาเพื่อนก็ได้นะรู้สึกว่าจะมี เบอร์ก็ลองไปเปิดดูใน Google ก็ได้นะฮะ Google เขียนคำว่า เอ่ออะไรนะหมู่ไอ้ แพทย์แผนไทยอย่างนี้นะครับเพิ่งก็จะมีกลุ่มที่เพิ่งส่งยามาเพิ่งถึงบ้าน อ่าเพิ่งคำแนะนำในการรักษาในการอย่างนะฮะในเบื้องต้นอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าบ่ให้บดีถ้ามัน เอ่อบ่หายก็อย่าได้ก็ ก้อยไปโรงโรงพยาบาลก็ได้ครับ อันนี้ก็เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟ้าทลายโจรเองนี่นะครับถ้าจะให้ดีก็ซอกมาปลูกไว้ที่บ้านเลยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันปลูกง่ายนะฮะ ซอกมาสักต้น ปลูกไว้สักสองสามเดือนเม็ดมันหล่นมันก็ขึ้น เหมือนกับหญ้าเลยนะครับ ง่ายสุดนะครับ นอกจากนั้นนะไอ้หมูที่ถ้าเรากิน ในกลุ่มของสมุนไพรนะที่มันช่วยนะและมีรายงานมีการศึกษามีการวิจัยมี อย่างหลายอย่างก็น่าจะมี หัวละแอนนะครับหัวละแอนก็ว่ากระชายขาวจาก กระชายเหลืองอะไรอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีขิง มีผักขาวตอง นะครับ หมู่นี้ ก็มี การศึกษามีการวิจัยมีการเอามาลองใช้ ก็ใช้ในเรื่องควบคุม โควิดควบคุม หมู่โรค ที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจได้ คิดว่าจะได้จะได้นะในสภาพ ที่มีการระบาดของ โรคขณะนี้นะครับ มันก็จะมีอย่างหลายๆอย่างซึ่งเราจะต้องเตรียมไว้นะครับ เพราะว่า บางทีมันก็ฉุกละหุกขึ้นมา เวลาเกิดขึ้นมาปุ๊บนี่โรงพยาบาลก็เต็มนะครับ โรงพยาบาลสนามก็เต็มอย่างนั้นนะเราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเก่า นะในเบื้องต้นนะครับ ก็ เรื่องนี้ก็ควรจะเตรียมไว้นะในสภาพใน สภาพที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ ก็มัน ว่าต่อเนื่องกันมา เมินพอสมควรแล้วนะฮะ เป็นปีย่างปีที่สามแล้วมั้งเนี่ย มาได้ไปไหนเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ต่างประเทศนี่มาได้ไปเลยนะ ก็ ที่จริง เอ่อเคยไปแอลหลายที่หลายทางนะก็ได้ไปแอลนะกับไอ้โควิดเนี่ยนะนะ เอ่อถ้าพวกที่อยู่ สิงคโปร์ที่อยู่มาเลที่อยู่เวียดนาม ที่อยู่ญี่ปุ่นที่อยู่เกาหลีที่อยู่จีน จวนไปแอล ก็ มูซิกนะฮะถ้ากุเตือนี่ถ้าเป็นกุเตือในสภาพที่แบบมีโควิดระบาดนี่ก็ เอาไปกันหลายรอบละนะครับ ปากันไปแอลนะฮะก็ม่วนนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เงียบเหงา เอ่อ เศร้าอยู่ที่บ้านพกงก มาได้ไปตั้งใดนะฮะ หมายว่าจะมีโอกาสเดินทางแถวในประเทศก็เพิ่ง ไป งาน เกษตรที่บางเขน ในช่วงงานวันเกษตรนี่ก็ โอ้คนนักขนาดนะเพราะว่างานเกษตรนี่ เอ่อบ่มีมาหลายปีละบ่มีมาสองปีแล้วรู้สึกงานนะ ก็ ไปก็คนนักขนาดนะ อันก็คิดว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะรับเชื้อจากกรุงเทพมานะฮะ ก็มาถึงปุ๊บนี่ ก็ซื้อไอ้ชุดตรวจตอนนี้ชุดตรวจมีครับมีขายที่ร้านกาแฟก็มีขาย ร้านขายยาทั่วๆไปก็มีขายมันบ่แพงเหมือน ก่อนๆนั้นนะครับก่อนๆนั้นมาให้ไปดี ถ้าอยากซื้อมาตรวจเองนี่จ่ายสตางค์กันหลายร้อยบางทีก็เป็นพันนะครับแต่เดี๋ยวนี้ ไปถึงร้อยบาทนะตรวจตรวจเองรู้เองได้เลยนะครับ ก็จัดการ ไปซื้อแว่ซื้อร้านกาแฟตามปั๊มน้ำมันมา จบคนเดียวนะครับ ที่ค้าน นั้น ไอ้ ซุปหูดังนะครับ ก็ ใช้ชนิดที่เรียน กาบเอานะใช้กาบใต้ลิ้นนะ ตรวจเอ่อมัน มันบ่เป็นก็โอเคละนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ใจเชื่อนะฮะก็ กินฟ้าทลายโจร เอ่อ กินฟ้าทลายโจรไปก็โอเคใช้ได้นะครับ ผมคิดว่าคงแบบนี้ละนะครับ คงแบบนี้เอ่อเอามา ไปเซาะลูกกรุงเทพมามาเผยแพร่ให้ คนข้างเคียงนะครับเพราะว่า ลูกกรุงเทพมาปุ๊บนี่มีก็คนกลัวนะครับ ก็เลยก็เลยต้องจัดการแสดงหลักฐานว่าเอาบ่ได้เป็นนะครับ ต้องตรวจให้เขาพอสักหน่อยนะฮะก็ใช้วิธีนั้นนะฮะตอนนี้ก็ เข้าบ้านออกบ้านได้สะดวกสบายกว่า กว่าอันเหมือนปิ๊กมาใหม่ๆนะปิ๊กมาใหม่ๆนี่ เขาใครแค่ไล่เปิดให้ไป นอนที่อื่นนะครับบ่ใครเข้าบ้าน แต่ตอนนี้มันมีอย่างละนะครับเพราะว่า ตรวจที่พอละนะครับก็คงจะใจได้นะครับ ตอนแรกตั้งท่าว่าจะ อากาศนั้นเจออากาศเย็นๆหน่อยก็คือจะ ให้ไอจามๆอยู่นิดหน่อย แต่ตัวเราแบบปาก็แล้วไปนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นภาวะนะครับภาวะที่ โรคระบาดนะครับโรคระบาดนี่ เอ่อบาดให้บดีนี่ อัน ก็ จะไปแอวหาไผกระจายอย่างตอนนี้ก็บอบอค่อยอาลาสักเท่าใดนะฮะ ต่างคนก็ต่างกลัวกันนะครับ มันก็ มัน เวลาเป็นมาเรียบร้อยแล้วมันก็ตายแท้นะครับ มันไม่ใช่ตายเล่นๆนะครับ ก็จำเป็นหน่อยนะครับเพราะว่า เราก็อยากจะอยู่ไป เพียงหลายปีนะครับก็คงจะต้อง ทำตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยนะฮะ ถ้าทำตัวไปเรียบร้อยนี่ก็มีโอกาสที่จะติดได้นะครับ ก็ คงจะอู้กัน ในช่วงโรคระบาดคงจะว่ากันอย่างนี้นะครับ มัน นอกเหนือจากที่ว่า ตอนนี้นะฮะมันพอเราจะต้องใช้ชีวิตในลักษณะนี้นะฮะ มันก็ลำบากที่ว่าการค้าขายการอย่างตัวอย่างนี้ก็ มันบ่ค่อยอะไรสักเท่าใดนะในช่วงนี้ รายได้ก็ บ่ค่อยบ่ค่อยอะไรสักเท่าใดนะฮะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอย่างเชียงใหม่ อย่างเชียงใหม่เนี่ยเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะ รายได้หลักๆแต่เท่าที่ดูก็ได้จากการท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าคนจากที่อื่นมาก็มีสตังค์ติดมาก็ จะเอามาจับจ่ายใช้สอยนะ อย่างน้อยๆก็จะต้องมาจ่าย ค่าโรงแรมที่โรงแรมก็ เอาไว้ ทำให้คนในท้องถิ่นเรามีงานทำ แล้วก็คน มีงานทำมีเงินเดือนก็มีสตังค์มาใช้จ่ายมาซื้อข้าวซื้อของ แล้วก็ นักท่องเที่ยวนอกจากที่จะมา จับจ่ายนะฮะจ่ายค่าโรงแรมจ่ายค่า กินนะครับ ใช้ บางทีก็มาซื้อของ ที่ระลึกอะไรอย่างครับนี่คือมันมีรายได้สำหรับคนในท้องถิ่นเรา พอคนเรามีสตังค์มีรายได้กันก็มันก็ เนี่ยที่ในส่วนอื่น นะ ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในภาวะที่เป็นเดี๋ยวนี้นะนักท่องเที่ยวก็ ใครมาตึกนะแต่ว่ามันมาบ่ได้นะแบบเดียวกับเราใคร ใครไปแอลมันก็ไปแอลบ่ได้นะครับ ดังนั้นมันเป็นภาวะที่ เอ่อบ่บ่บ่ฮู้จะว่าอย่างไรนะฮะมันมันลำบากหน่อยนะฮะลำบากหน่อย เอ่อเดี๋ยวนี้ที่ที่จะเป็นไปได้ที่จะมีธุรกิจมีอะไรอย่างที่จะขึ้นมาใหม่ๆมันก็คงจะ เอ่อเป็นในเรื่อง เอ่ออาหารการกินนะฮะอาหารการกิน เอ่อใครที่เนี่ยกินเก่งๆก็อาจจะเอ่อแปลง กับข้าวแปลงอาหารการกินแปลงขนมแปลงอะไรอย่างต่างๆที่บ้าน อ่าแล้วก็ เดี๋ยวนี้การโฆษณาการอะไรอย่างก็สามารถที่จะทำได้ ผ่านทาง โปรแกรมเป็นเป็นแอปพลิเคชันต่างๆใน มือถือนะครับ ซึ่ง คนที่ หันเขาโฆษณาว่าเรามีอันนั้นขายนี้ขายนะครับ ซึ่งเปิดดูจากมือถือ เอาเพื่อนก็จะสั่ง นะฮะสั่งนี่เราก็ต้องไปส่งเองก็จะมี บริการนะฮะบริการ จัดส่งมีมอเตอร์ไซค์มาไล่ครับถึงบ้านแล้วถ้าเป็นชิ้นใหญ่มากก็มีรถปิกอัพมีรถเอี่ยมาครับ แล้วก็เอาไปส่ง เอาไปส่งให้คนสั่งซื้อกรรม อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ เป็นระบบใหม่ที่ เกิดขึ้นในช่วงนี้นะดังนั้นหลายๆอย่าง ถ้าเรามีอย่าง ที่จะทำได้นะอย่างเราเพาะเห็ดกา นะ อย่างอาจจะเพาะเห็ดไอ้คนน้อยก็ว่าเห็ดไอ้ ไอ้ถั่วเน่านะครับ ซึ่ง ทำกับบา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 จะยากนะครับ แล้วก็เขาก็จำเป็นที่จะต้องอัน ไปนั่งขายที่กาดนะฮะ แค่เราประกาศขายตาม แอปพลิเคชันที่มันอยู่ใน ในมือถือนะครับ ไอ บอกเข้าไปว่าเรามีอย่างขายนะครับ คนที่เพิ่งจะจำเป็นที่จะต้องใจเพิ่งอยากจะกินอะไรอย่างนี้ก็เป็นสั่ง มันก็จะมีบริการที่ เพิ่งสั่งมาทางมือถือนะฮะพอสั่งมาปุ๊บเนี่ยเราจัดส่งเขาก็เพิ่นห้อง หมู่ไอ้ ไอ้บริษัทไอ้ที่เพิ่งทำ จัดส่งนะฮะได้ดังนั้นกับการค้าขายเลยขายตอนนี้มันมันจะเข้าในระบบใหม่ในลักษณะนี้นะครับ การจ่ายเงินจ่ายทองอย่างนี้ก็ใช้มือถือนะจ่ายใช้มือถือซื้ออย่างนี้นะครับ ดังนั้น ตอนนี้เราจะเราจะต้องมาจัดการระบบ การทำมาหากินทำอะไรต่างอย่างใหม่นะครับเพราะว่า การทำอย่างนี้แต่ในโอกาสที่มันจะสัมผัสกับ ไอ้ที่มันจะจะเยี่ยให้ โรคมันแพร่เนี่ยจะจะจะไม่ค่อยมีนะ อันนี้ระบบนี้ตอนนี้เราเอ่อ อาทิตย์ถัดไปเราจะอู้ถึงว่าจะเยี่ยจะใดนะในสภาวะ ที่โรคระบาด มันยังเป็น ก็เราเราจะต้องปรับตัวเราจะปรับลักษณะการซื้อการขายลักษณะการประกอบการอะไรต่างๆ อันนี้เอ่อ เอ่อถ้าจะให้ดีหน่อย สงสัยถ้าจะต้องหาคนที่เป็นทำอยู่นะมาอู้ผู้ฟังนะครับว่าเราจะทำอย่างไรในฐานะที่เราเป็น เจ้าไร่เจ้าสวนเป็นเกษตรกรนะครับ เอ่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้การที่เราจะขนวัวไปขายตามกาดตามอะไรต่างๆก็บ่บ่บ่ค่อยอาลาบางทีก็มีโอกาสที่จะไป ขับจงขับเยื่ออย่างอย่างจากกาดอย่างนะฮะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีระบบตลาดระบบการค้าขายระบบการประกอบธุรกิจที่เกิดใหม่ เรื่องนี้ก็เดี๋ยวถ้าจะได้จะได้ก็จะเอามาอู้กันฟังจะเอาคนที่เพิ่งทำมาอู้ผู้ฟังนะครับวันนี้เวลาก็จะหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ